สวัสดีครับมนชีวิตคนไตยในต่างแดนครับมนพาพี่น้องไปกินข้าวมันไก่ เขาบอกว่าร้านที่นี้ขึ้นชื่อเลยนะแต่ว่าขึ้นชื่อหรือเปล่ามนยังไม่เคยลองเลย แซ่บบอแซ่บบอเดี๋ยวไม่รู้นะ ตอนนี้ยังไม่ถึงร้านวันก่อนนะมนมาแล้วแต่เขาปิดร้านก็เลยไม่ได้กินเลยนะครับ ไปกับแฟนเขาผู้สาวอ้ายให้ไม่ใช่พูดเล่นนะ นะตรงไหน มาในซอย ซอยอะไรซอย
สวนผัก
ซอยสวนผัก สวนผักไม่เห็นมีผักสักต้นเลย
ไม่เห็นเต็มเลย
แฟนเขาผู้สาวอ้ายเพิ่นว่า เออ ร้านปิดอีกเอาเขารื้อร้านมันไปแล้วที่พี่น้องปิดแถวเลย
น่าจะย้ายที่
แล้วเขาย้ายสาขาเขาย้ายที่หรือเปล่า
แต่ก่อนเขามานานแล้ว
เราก็จะพาไปกินอะไรอีกต่อไปเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะ จะเป็นข้าวขนมจีนบุฟเฟ่ ไกลเหมือนกันนะ ถึงร้านแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวรู้ว่ามันแซ่บบ่นะครับนี่ ร้านไหน ตามไปเลย เอาคนเยอะเหมือนกันนะดู ค่ะ
บุฟเฟ่กี่ท่านคะ
โอ้โหมีขนมของผักเลยครับ
อร่อยบอกคอยมาเอาอีกไปกินผักก่อน
อืมแต่เราจะเอา เชียนไม่ต้องเยอะมากนะเราจะชอบกินอ่า
วันนี้ก่อนแค่นี้ก่อนเนาะ เอาอีกไหมแค่นี้
พอก่อน แล้วเราไข่ไข่ต้มไข่ต้มสิบบาท ไข่ต้มน้ำพอง นะครับพี่น้องมนมนจะเอาแกงแกงป่าอีสานแล้วก็แกงป่าเอ้ยน้ำยาป่าใส่รวมกันนะครับเป็นสองป่าชายเลนไปเลยที่นี่เห็นปะ นี่ โอ้เยอะ
ยำ ผัดกะเพรานะคะใส่กล่องกลับบ้านได้
แค่นี้มันจะใส่ผักว่ามันชอบกินผักอะไรบ้างนะ แล้วก็มันจะ
ของทานเล่นจะมีปอเปี๊ยะทอดนะคะ ปอเปี๊ยะทอดเป็นไส้เห็ดหอมวุ้นเส้นกะหล่ำปีแครอทค่ะชิ้นละสี่สิบบาทอร่อยนะคะปอเปี๊ยะ
ปล่อยแมงลัก แล้วก็
เผือกบางๆเลยค่ะใหม่ๆแล้วก็มีเผือกทอดนะคะ
ถั่วงอก
ลูกชิ้นกุ้งทอดค่ะ เต้าหู้ทอดก็ยังมีนะคะ จานละสี่สิบบาทค่ะเต้าหู้ใหม่ๆเลยนะคะกรอบนอกนุ่มใน หมูสะเต๊ะลูกชิ้นปิ้งก็มีนะคะ
อืม
ขนมหวานมีรสช่องวัดเกตนะคะ
เออลูกชิ้นปลากายอยากได้เนาะอยู่ไหนก็ไม่รู้ เอาไปกินได้ มาค่ะพี่น้องลองเบิ่ง
ตั้งแต่ตลอดไอ้มอนตั้งแต่ตลอด
เท่าไหร่เนี่ยคนเท่าไหร่
เจ็ดสิบเก้า คุ้มได้ละ รีวิวหรอวะ มันหนึ่งแค่บาท
อร่อยครับ อืมแต่ว่าเสร็จนิดนึง มีแต่ผัก มีแต่นรกผัก
ที่แมวกับที่ใส่เลย พี่มอน พี่มอน
เออแบบนี้ตัวเองเอาที่ไหนหมูสามชั้นใช่ไหม อยู่ตรงไหน
ใช่น้ำเงี้ยวเอาสุดท้ายเลยไปเอากินเสร็จอันนี้เสร็จก็ไปเอา
เดี๋ยวค่อยเอากินอันนี้ผักมันเยอะเกินไปแล้วด้วยเป็นเป็นเป็นกินผักเลย
เดี๋ยวข่อยสิไปเฮ็ดให้เจ้าเจ้าเฮ็ดบ่เป็นเลยวะ ฮะ
อืม ถ้าไม่เคยกินนะ ถ้าไปคนเดียวนะฮะกินแบบว่า แบบนี้กินคนเดียวเนี่ยไม่เคยกิน
เอาเข้าไปนะก่อน
อ๋อวันนี้เปิดค่ะวันนี้เปิด รับน้ำอะไรไหมคะกระเจี๊ยบเก๊กฮวยโอเลี้ยงชาดำเย็นใบเตย
เอาก็เจ็บค่ะ
กระเจี๊ยบเนาะค่ะ รับน้ำอะไรไหมคะ กระเจี๊ยบเก๊กฮวยโอเลี้ยงชาดำเย็นใบเตย ขอกระเจี๊ยบแก้วนึงโต้ไหมถุงนะ